และเราเดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ในหัวข้อ ร้องทุกข์กับร้องเรียนต่างกันอย่างไร ซึ่งหลายท่านอาจเข้าใจว่าทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกัน หรือมีความหมายคล้ายกัน แต่โดยหลักเกณฑ์และวิธีการแล้ว ทั้งสองเรื่องดังกล่าวนี้มีความแตกต่างกัน ทั้งในแง่ของความหมายและการบังคับใช้ดังนี้ค่ะ 1. การร้องทุกข์ หลักในเรื่องของการร้องทุกข์ ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 วางหลักไว้ว่า ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดมีความคับข้องใจอันเกิดจากการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติต่อตนของผู้บังคับบัญชา และเป็นกรณีที่ไม่อาจอุทธรณ์ตามหมวด 9 การอุทธรณ์ได้ ผู้นั้นมีสิทธิ์ร้องทุกข์ได้ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ในหมวดนี้ โดยการร้องทุกข์ที่เหตุเกิดจากผู้บังคับบัญชา ให้ร้องทุกข์ต่อผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือขึ้นไปตามลำดับ จากบทบัญญัติดังกล่าวข้างต้น จะเห็นได้ว่าการร้องทุกข์จะต้องเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเท่านั้น และเป็นเรื่องของความคับข้องใจ อันเกิดจากการปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติของผู้บังคับบัญชาต่อตน ซึ่งการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติต่อตนของผู้บังคับบัญชา อันเป็นเหตุให้เกิดความคับข้องใจ และเป็นเหตุแห่งการร้องทุกข์นั้น มีลักษณะดังนี้ ผู้บังคับบัญชาไม่มอบหมายงานให้ปฏิบัติ ประวิงเวลา หรือหน่วงเหนี่ยวการดำเนินการบางเรื่อง อันเป็นเหตุให้เสียสิทธิ์ หรือไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อันพึงมีพึงได้ในเวลาอันควรเป็นต้น อีกทั้งการร้องทุกข์ให้ร้องทุกข์ได้สำหรับตนเองเท่านั้น จะร้องทุกข์สำหรับผู้อื่นไม่ได้ 2. การร้องเรียน ใช้ในกรณีที่เกี่ยวกับการร้องเรียนกล่าวหาผู้บังคับบัญชา หรือผู้หนึ่งผู้ใดว่ามีพฤติการกระทำผิดวินัย หรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิทธิหรือหน้าที่ของผู้ร้องโดยตรง จึงอาจกล่าวได้ว่าการร้องเรียนนั้นมีขอบเขตของเรื่องกว้างกว่าการร้องทุกข์ กล่าวโดยสรุป การร้องทุกข์และการร้องเรียนเป็นเรื่องที่แตกต่างกัน โดยการร้องทุกข์เป็นเรื่องที่ข้าราชการพลเรือนสามัญร้องขอความเป็นธรรม ด้วยมีความคับข้องใจอันเกิดจากการปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติของผู้บังคับบัญชาต่อตน และต้องการให้ผู้บังคับบัญชาปฏิบัติต่อตนตามวัตถุประสงค์แห่งการร้องทุกข์ในแต่ละกรณี ทั้งยังเป็นเรื่องที่ไม่อาจอุทธรณ์ได้ แต่การร้องเรียนเป็นการกล่าวหาหรือกล่าวโทษผู้บังคับบัญชาหรือผู้หนึ่งผู้ใดว่ามีพฤติการกระทำผิดวินัยหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยประสงค์ให้ผู้ถูกร้องเรียนได้รับโทษทางวินัย ซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อสิทธิหรือหน้าที่ของผู้ร้องหรือไม่ก็ได้ ท้ายที่สุดนี้ น้องมะลิหวังว่าบทเรียนนี้จะเป็นแนวทางในการถือปฏิบัติตามข้อกำหนดทางวินัยได้อย่างถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ